สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับใครอยากเป็นตำรวจต้องฟังทางนี้นะผู้ปกครองท่านใดต้องการให้บุตรหลานรับราชการตำรวจ ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับสมัคร ตำรวจทั้งชั้นสัญญาบัตร และชั้นประทวนนะครับและที่สำคัญคือรับทั้งเพศชายและเพศหญิง รวมทั้งสิ้นปีนี้รับ620อัตรานะครับ620อัตรานะย้ำอีกครั้ง ท่านดูนะมีรับตำแหน่งไหนบ้างนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดรับสมัครและสอบแข่งขันบุคคลภายนอกเพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 และประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 จำนวน620 อัตรานะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มผู้มีวุฒิปริญญาตรี ในสาขานิติศาสตร์บัณฑิตนะใครจบนิติศาสตร์ฟังให้ดีนะครับ ตำแหน่งคือรองสารวัตรประจำบชน.ทำหน้าที่สอบสวน เพศชายรับจำนวน350อัตรา เพศหญิงรับ100อัตรานะครับนี่คือกลุ่มแรกนะ ถัดไปเป็นกลุ่มผู้มีวุฒิปริญญาตรีทางบัญชีและพาณิชยศาสตร์ ตำแหน่งกลุ่มที่1นะครับเป็นรองสารวัตรกลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนทำหน้าที่ตรวจสอบภายในในสังกัดสตส.เพศชายหญิงจำนวน20อัตรานะครับ และ ตำแหน่งถัดไป เป็นรองนะครับสารวัตรกลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนทำหน้าที่ด้านบัญชี ในหน่วยงานต่างๆในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพศชายหรือหญิงจำนวน20อัตรานะครับเพราะฉะนั้นใครมีวุฒิทางบัญชีมีวุฒิทางพาณิชยศาสตร์ก็สมัครในกลุ่มนี้ได้มี2ประเภท ตามที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะ และถัดไปครับ บางคนไม่มีวุฒิปริญญาตรีไง กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มผู้มีวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวชหรือเทียบเท่านะครับ เทียบเท่าก็คือม.6 นะทางช่างยนต์ช่างกลช่างเครื่องยนต์ช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้ากำลังหรือช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตำแหน่งผบ.หมู่ช่างอากาศยานกลุ่มงานช่างอากาศยานนะครับบตร.เพศชายรับ30อัตรานะครับ และถัดไปเนี่ยเป็นกลุ่มผู้มีวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าม.6 หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชหรือเทียบเท่านะครับ ในตำแหน่งผบ.หมู่กลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนทำหน้าที่วิทยาการในสังกัดสพทตร.เพศชายและก็หญิงรับเยอะนะครับ100อัตรา รวมแล้วทุกประเภทเนี่ยรับทั้งสิ้น620อัตรานะ กำหนดการนะครับมีการประกาศรับสมัครแล้วนะตั้งแต่วันที่9ถึง15ตุลาคม2566และเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่16ตุลาคม ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับ และจะสอบข้อเขียน ในวันที่ 21 มกราคม 2567 ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านข้อเขียน วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้ท่าน ท่านกดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านกดลิงก์ที่ผมแนบด้านล่างนี้เนี่ย กดไปปั๊บท่านจะเจอหน้านี้นะครับ เห็นไหม ท่านจะสมัครตำแหน่งไหนนะครับ ท่านก็เลือกเอานะ ใครมีปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตก็อยู่ด้านบนนะครับ ใครมีปริญญาตรีบัญชี พาณิชยศาสตร์ก็ถัดลงมาเห็นไหมครับ ท่านสามารถเข้าตามลิงก์ที่ผมแนบให้ได้เลยนะ หวังว่าโอกาสนี้ทุกคน น่าจะคว้าไว้นะ แล้วยิ่งเปิดรับมากขนาดนี้ 620 อัตรา ใครที่รอคอยอยู่ท่านต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว เตรียมร่างกายนะครับ ทั้งเนื้อหาวิชาการ และทั้งสมรรถภาพร่างกายของท่านด้วยนะ ขอให้ทุกคนนะครับที่ตั้งใจอยากเป็นตำรวจสอบได้ทุกคน และก็หวังว่าลูกหลานของทุกคนนะครับที่ผู้ปกครองอยากให้เป็นตำรวจ อาศัยโอกาสนี้นะครับ สมัครสอบเพื่อจะได้เป็นรั้วของชาติในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ